วิญญาณที่แท้จริง เมื่อการเชื่อมต่อลึกซึ้งเปลี่ยนแปลงชีวิต เมื่อคุณพบเจอวิญญาณที่แท้จริง คุณจะรู้สึกได้ พวกเขามีวิธีทำให้คุณรู้สึกว่าถูกมองเห็นและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเขา คุณจะรู้สึกมีคุณค่า และเป็นที่เคารพ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณสามารถทำเพื่อพวกเขา แต่เป็นเพราะตัวตนที่แท้จริงของคุณ พวกเขาตั้งใจฟัง ทำให้คุณรู้สึกว่าคำพูดและอารมณ์ของคุณมีความหมาย พวกเขาไม่ได้แค่ฟัง แต่พวกเขาเข้าใจอย่างแท้จริง และความเข้าใจนั้นมีพลังในการปลอบประโลมและเยียวยา ความรักของพวกเขาบริสุทธิ์ และไม่ซับซ้อน ไม่ทำให้คุณรู้สึกสับสน อ่อนล้า หรือสงสัยในตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เมื่อจากพวกเขาไป แต่กลับรู้สึกเบาสบาย มีความสุขมากขึ้น และเชื่อมโยงกับแก่นแท้ของตัวเองมากขึ้น คุณรู้สึกได้รับการหล่อเลี้ยง จากการแลกเปลี่ยนพลังงาน ราวกับว่าส่วนหนึ่งของคุณถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และฟื้นคืนชีพอย่างอ่อนโยน นี้เป็นเพราะวิญญาณที่แท้จริง มีความสามารถในการยกระดับจิตใจของคุณ เตือนคุณถึงคุณค่า และความงามในตัวคุณ ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับแสงสว่างในตัวเองอีกครั้ง เมื่อคุณสัมผัสกับการเชื่อมต่อแบบนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงคุณ มันยกระดับมาตรฐานของคุณ ไม่ใช่จากการมีสิทธิ์ แต่มาจากการตระหนักรู้ คุณจะตระหนักว่าการปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเท่ากัน เมื่อคุณรู้สึกถึงความลึกซึ้งของการอยู่กับคนที่มองเห็นคุณอย่างแท้จริง รักคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่เพื่อสิ่งที่คุณสามารถให้ได้ คุณจะเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่าง ความสัมพันธ์ผิวเผิน และความสัมพันธ์ที่แท้จริง การปฏิสัมพันธ์ทั่วไป ส่วนใหญ่จะดูซีดเซียว เมื่อเปรียบเทียบกัน มันเหมือนกับความแตกต่างระหว่าง การถือเศษแก้วกับการถือเพชร คุณจะเห็นคุณค่าของความจริงใจ และความจริงใจ และคุณเรียนรู้ที่จะแสวงหาความสัมพันธ์ที่ยกระดับจิตวิญญาณของคุณ มากกว่าที่จะลดทอนลง ความสัมพันธ์เหล่านี้หายาก แต่คุ้มค่ากับพลังงาน ทุกออนที่คุณทุ่มเทให้ เพราะมันทำให้คุณเปล่งประกายมากขึ้น เหมือนเพชรสองเม็ดที่ขัดกันและกัน ให้มีความงดงามยิ่งขึ้น การปรากฏตัวของวิญญาณที่แท้จริง คือของขวัญ กระจกที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ และแสงสว่างของคุณเอง พวกเขายกระดับจิตใจคุณ เพราะพวกเขามาจากสถานที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่ซึ่งความรักมีอยู่มากมาย และมอบให้โดยไม่เสียดาย การอยู่ใกล้พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณเป็นตัวเองที่ดีที่สุด ไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการ แต่เพราะพวกเขาดึงสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณออกมา พวกเขาเตือนคุณถึงธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ คุณค่าที่มีอยู่ในตัวคุณ และศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของคุณ และเมื่อคุณสัมผัสสิ่งนี้ คุณจะเข้าใจว่าการเชื่อมต่อที่แท้จริง ไม่ได้เกี่ยวกับการรับ แต่เกี่ยวกับการให้ เกี่ยวกับการหล่อเลี้ยงแสงสว่างของกันและกัน และเติบโตไปด้วยกันอย่างกลมกลืน เมื่อคุณพบคนเหล่านี้ จงทนุถนอมพวกเขา พวกเขาคือสมบัติอันล้ำค่า หายากและมีค่า และพวกเขานำความลึกซึ้ง และความร่ำรวยมาสู่ชีวิตอย่างหาที่เปรียบมิได้ พวกเขาเตือนคุณถึงความงามของการเชื่อมต่อที่แท้จริง จากก้นบึ้งของจิตวิญญาณ และเมื่อคุณได้ริมรสสิ่งนั้นแล้ว คุณจะรู้สึกว่าไม่มีทางหวนกลับไปหาสิ่งใดที่น้อยกว่านั้นอีกแล้ว คุณเคยพบใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกมองเห็น และเข้าใจอย่างแท้จริงหรือไม่ การเชื่อมต่อนั้นเปลี่ยนแปลงคุณอย่างไร สรุปบทความ บทความนี้กล่าวถึงความสำคัญของการมีวิญญาณที่แท้จริงในชีวิต ซึ่งบุคคลที่ทำให้เรารู้สึกถูกมองเห็น เข้าใจและยอมรับในแบบที่เราเป็น พวกเขามีความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ซับซ้อน และคอยยกระดับจิตใจเราอยู่เสมอ การเชื่อมต่อกับวิญญาณที่แท้จริงนั้น ลึกซึ้งและทรงพลัง เปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น ช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าในตนเอง และทำให้เราแสวงหาความสัมพันธ์ที่แท้จริงมากขึ้น บทความนี้กระตุ้นให้เราเห็นคุณค่าของวิญญาณที่แท้จริงในชีวิต และทนุถนอมความสัมพันธ์อันล้ำค่านี้ไว้ โดย Conscious Soul Jit Oneness แปลแล้วเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ